บทสาธยายธรรมเรื่องภิกขุสูตร ภิกขุผู้รู้แจ้งในอริยสัจสี่แห่งปัจจยาการ และคุณสมบัติของภิกขุพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตานิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต ทศพลวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในปัจจัย และหนทางแห่งความดับทุกข์ทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาขยายความจากปัจจยสูตรที่เคยสาธยายไปแล้ว มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการตอกย้ำถึงมาตรฐานสูงสุดของความเป็นภิกขุในพระพุทธศาสนาว่า คือผู้ที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่แห่งปัจจยาการโดยสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่าภิกขุสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าภิกขุ แปลว่า ผู้ขอ หรือผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ เมื่อรวมกันแล้ว ภิกขุสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องภิกขุ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การสถาปนานิยามของภิกขุที่แท้จริงว่าคือ ผู้ที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่อันเกี่ยวเนื่องกับองค์แห่งปฏิจจสมุปบาททั้ง 12 ประการโดยตลอดสาย และได้ทรงยกย่องผู้ที่รู้แจ้งในธรรมเหล่านี้ว่าเป็น ทิฏฐิสัมปันโน คือผู้ถึงพร้อมด้วยความเห็นชอบ และเป็นผู้ที่ยืนกระทบประตูแห่งอมตะนิพพานอยู่ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลาย ถึงลักษณะของภิกขุที่แท้จริงว่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย ในศาสนานี้ ภิกขุย่อมรู้จักชรามรณะ รู้จักเหตุเกิดแห่งชรามรณะ รู้จักความดับแห่งชรามรณะ และรู้จักหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะ และรู้จักอริยสัจสี่ในองค์แห่งปฏิจจสมุปบาททั้ง 12 ประการโดยตลอดสาย จากนั้น พระองค์ได้ทรงจำแนกองค์ประกอบแต่ละข้อ โดยเชื่อมโยงเข้ากับอริยสัจสี่เช่นเดียวกันในปัจจยสูตรคือ ชรามรณะคืออะไร อะไรคือเหตุเกิดแห่งชรามรณะ นั่นคือชาติ อะไรคือความดับแห่งชรามรณะ นั่นคือการดับแห่งชาติ อะไรคือหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะ นั่นคือ อริยมรรคมีองค์แปด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดที่ภิกขุรู้แจ้งซึ่งชรามรณะ เหตุเกิดแห่งชรามรณะ และหนทางแห่งความดับแห่งชรามรณะ ไปจนถึงสังขารโดยชอบแล้ว ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมถูกเรียกว่าเป็น ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ บาลีว่า ทิฏฐิสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมด้วยทัศนะ บาลีว่า ดัสนะสัมปันโน เป็นผู้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว บาลีว่า อาคโต อิมังสัทธัมมัง เป็นผู้เห็นซึ่งพระสัทธรรมนี้ บาลีว่า ปัสสติ อิมังสัทธัมมัง เป็นผู้ประกอบด้วยญาณของพระเสขะ บาลีว่า เสขายะญาเนนะสมนาคโต เป็นผู้ประกอบด้วยวิชาของพระเสขะ บาลีว่า เสขายะวิชยา สมนาคโต เป็นผู้เข้าถึงกระแสแห่งธรรมแล้ว บาลีว่า ดัมมะโสตังสมาปันโน เป็นพระอริยะผู้มีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส บาลีว่า อริโยนิเพธิกปัญโย และเป็นผู้ยืนกระทบประตูแห่งอมตะนิพพานอยู่ บาลีว่า อมตะทวารังอาหัจจะติทติ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นภิกขุที่แท้จริง ขอให้เราจงอย่าได้พอใจอยู่เพียงการเป็นภิกขุโดยสมมุติเท่านั้น แต่จงมีความเพียรพยายามในการศึกษาและปฏิบัติธรรมให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาท เพื่อที่เราจะได้เป็นภิกขุโดยปรมัตถ์ผู้สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ คืออริยมรรคและอริยผลได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการทัชนี้